เปล่า
ไม่กล้าขึ้นไม่กล้าขึ้น
อ่ะ
กลัวที่ไหนอ่ะ
เอาช่วยร้องเลยช่วยร้องเลยเขาบอกว่าจะได้
เธอร้องดิเธอร้องให้เขาสิเธอร้องให้เขาสิ
หนึ่งสองสามเรามาสมัครอวัยวะ
อ่ะพร้อม
เดี๋ยว
เรามาสมัครท่าไหนดีครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวร้องเอง
เดี๋ยว คือขอบใจมากในความปรารถนาดีแต่ไปนั่งดีกว่าแต่ไปนั่งอ่ะD2B พร้อมแล้ว3 4
แบบสั่น
ก็ยังไม่ตั้งใจ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงสองคนขี้ๆไปเลยขี้ๆเป็นไง
เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้ากันเรื่องใหม่กันเลยดีกว่าครับเรื่องของสะสมของไปได้ยังไง
แม่พูดไม่น่าขัดจังหวะเลยโอ้
เรื่องของสะสมของ D2B เขาเนี่ยดูซิว่าเขาชอบสะสมอะไรกันบ้าง
และสะสม
เรามาเริ่มกันที่พี่บีมก่อนเลยดีกว่าครับชอบสะสมอะไร
ก็เป็นพวกหนังสือครับมีเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
สื่ออะไรคะ
อ่า
หนังสืออะไรคะ
ก็ เป็นหนังสืออ่านเล่นหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนังสืออะไร
แบบที่เราจะให้ดูตัวอย่าง
ใช่ครับเรามีตัวอย่างมาให้ดูด้วยครับ
ต่อไปนี้เป็นหนังสือการ์ตูนสะสมของน้องบีมนะคะ นี่คือหนังสือการ์ตูน ขึ้นมาดูได้ค่ะทั้งแดนแล้วก็บิ๊ก อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนที่น้องบีมชอบอ่าน
เฮ้ยเล่มนี้ที่พี่ยืมมาเนี่ย
GTO ครับ
อ่ะ เป็นชุดๆอย่างนี้เลยเหรอคะอันนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ
เรื่องเดียวกันขนาด
อ๋อใช่ครับเรื่องเดียวกัน
และส่วนแดนล่ะคะแดนสะสมอะไร
ก็จะเป็นภาชนะอะไรพวกนี้ครับเพราะว่า ไม่ใช่แฟนเพลงเขาส่งมาให้ครับแล้วเราก็ ไม่อยากจะทิ้งก็เลยหาแบบว่า เป็นสะสมไปเลยหาที่เก็บดีๆไปเลย
ทำไมเขาให้พัฒนาล่ะคะ
เออ ดูจาก MV ตัวแรกแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วในเพลงต่อหน้าฉันจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรนะฮะ
ถึงมันเศร้า
มันเศร้าฮะเขาบอกว่าจะซับน้ำตาแต่ว่าได้สามารถเอามาซับในเวลาเล่นคอนเสิร์ตได้ด้วยครับ
โอ้ อ๋อ ให้มาแล้วได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะที่เห็นอยู่ทางด้านนู้น
ใช่
เราก็มีตัวอย่าง
นี่นะคะ
ใช่ใช่นี่ครับ
Amazing มากเลยเนี่ยนะพี่
แต่ที่เขาใส่โหลมานั้นให้มาทีเดียวป่ะคะ
อันนี้มาทีเดียวเลยครับขว้างมาบนเวทีครับผม
เฮ้ย
เหรอ
ว่างมา
แม่
ยื่นให้
นี่
ยื่นให้
เขาเคลี้ยงมาให้น้องแดนน่ารักมากเลยนะคะเป็นผ้าแต่ของทีนเคลี้ยงมาเป็นรองเท้าค่ะ
แหม อยู่เฉยๆก็โดน เข้ากันปีเป็นคลุยนะแหมมีคุ้งมีเคลี้ยงมารองเท้าโผล่มาแล้ว
อ่ะอีกหน่อยเขามี D2B และแหม่มเชิญยิ้ม
เนี่ย
อันนี้เป็นของสะสมของ น้องแดน
ครับผม
แล้วบิ๊กล่ะ
ก็จะมีสะสมก็เหมือนกับพี่บีมครับจะมีสะสมหนังสือการ์ตูนแล้วมีหนังสือแปลแล้วก็จะพิเศษหน่อยก็จะมีของพรีเมียมเกี่ยวกับหนังแต่ถ้าเยอะมากสุดก็จะเป็นหนังสือ
พวกโปสเตอร์พวกอะไรเงี้ย
ใช่แต่เยอะสุดก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนวันนี้เอาหนังสือการ์ตูนมา
อ๋อ เอามาดูสิเอามา
เพราะมันมีเยอะที่สุด
ส่งหนังสือการ์ตูนผมว่าไม่ต้องให้ดูเลยดีกว่า
เออพี่ใช่ป่ะเรามา
อ้าวทำไมอ่ะ
น่ารักน่ารักหนา
แล้วแรกแจกแถมเลยดีไหมพี่
เบื่อมากๆเอางี้ดีกว่าหนังสือการ์ตูนของคุณบิ๊ก D2B เนี่ยเล่มละ1 บาทใครซื้อบ้าง
เล่มละบาทเดียว
ใครซื้อบ้าง
เอาบาทเดียว
เล่มละ1 บาทซื้อไหม
เอาเปล่าเฮ้ย
เอามา1 บาทเลย
เอาบาทเดียวขายอ่ะ
เอามา1 บาทเอาตังค์มาจริงๆเอาตังค์มาบาทนึงเลยผมขาย
ตังมาบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง
เอามาก่อนบาทหนึ่ง
เอาเปล่า
เอาตามมา
เงินมา
ตังมา1 บาท
เงินมา หยิบไปเลย
ไม่ขาย เฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้ว
เอามาขายเลย1 บาท
1 บาท
1 บาทเอาไป1 เล่ม
เอาไปหนึ่งเล่ม
เลือน
ได้ไปตั้งอันหนึ่งไง
ไอ้ที่ขายนี่ไม่ใช่ของผมนะของพี่บีมนะครับ
ของบีมด้วยเปล่า
อ่ะ
เอา
อ่ะ
ของบีมครับ
ของบีมาอ่ะของบีมา1 บาทอ่ะ อีกแล้วนักกว่าอีกเล่มละบาท
เอาเปล่าเล่มละบาท
อ่ะเอาเล่มละบาท5
เอามา
บาท
เอาเล่มเดียว
2 เล่มอ่ะ3 เล่ม
อุ้ยขายดิบขายดีนะยะอุ้ยขายจริงหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรแจกฟรีเลยอ่ะ
เอาไปเลยเอามา
คืนมาเหอะนะ
อ่ะ
คืนมาเหอะ
เขาขายเอง
คืนมาเหอะคืนมาเหอะ
เอาคืนมา
คืนมาเหอะคืนเข้าไปเหอะ
คืนมาเหอะครับ
เอาขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละใช่ขายอันขายแล้วขายไปขายแล้วขายไปไม่เป็นไรขายแล้วขายไป
เอาคืนมาก่อน คืนมาก่อน
เพราะว่าอันที่ขายเนี่ยไม่ใช่ของเขาจริงๆของเราเอง
อ้าวพี่เหรอ
อันจริงๆของเขาเราไม่กล้าขายหรอก
เอานี่5 บาทของใครเนี่ย
น้องกบมีเรื่องอยากจะถามพี่ๆเขาอะค่ะ แต่ว่าไม่กล้าถาม
น้องกบเขาไม่กล้าถามแต่เรารู้ว่าน้องกบเขาอยากถามว่าสามหนุ่มมีแฟนหรือยัง ใช่ป่ะน้องกบใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
เห็นกบก็ไม่เห็นมีปฏิกิริยาเลยมีเนี่ย
กูอยากรู้
ก็พอ
เอามาน้องกบไม่อยากรู้แต่พี่อยากรู้ สามหนุ่มมีแฟนหรือยัง
มีนะครับพามาด้วย
จริงเหรอ
นี่ไง
โอ้ เดี๋ยว
ไอเราก็นึกว่าจะเปิดตัว นี่ไง
เดี๋ยว หมายถึงแฟนเพลงใช่ไหมคะแต่แฟนแบบเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ครับ อ๋อยังครับ
ยังไม่มีแล้ว
แล้ว พี่ก็เก็บไว้เท่านั้นแล้วผมจะเล่นอะไรล่ะ
<laughs> พี่บิมไม่มีละน้องแดน
แดนอายุ17 ปีครับ อายุยังน้อยอยู่เลยครับ
จะบอกว่ามี
ไม่ใช่คือว่าจะยังเรียน
ยังไม่เหมาะ
เฮ้ย
นะครับ
ยังไม่เหมาะยังไม่พอ
เฮ้ย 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 ข่าวเก่ายังไม่หาย
เริ่มจะเป็นแฟนกันเองซะละ
แดนอายุ 17 ปียังไม่มี
ยังไม่มีแฟนครับ
ไม่อยากจะบอกพี่อ่ะตอนอายุ13พี่ก็แอบปีนบ้านอื่นกันแล้ว
ทำไมครับ
อ่ะ
ปีนทำไมครับ
ปีนไปหาสาว
อ๋อ
ตอนแรกขาวนะแล้วหล่อกว่านี้เยอะเลยปีนไปแล้วพ่อก็ถีบตกลงมาเลยเป็นงี้
อ๋อเหรอฮะ ช้ำมากมากเคสนี้ช้ำมากมาก
บ้านนั้นพ่อก็ถีบตกลงมาบิ๊กอะบิ๊กมีแฟนยังคะ
ยังครับ
อยากมีข้อแก้ตัวเหมือนคนอื่นหรือเปล่าคนนั้นเขาอายุ17
ฮะ อ๋อ ผมก็บอกว่ายังอ่ะอยากให้มีไหมครับ
คันคอ เขามีนี่คนนี้เขาพี่เขาหวงพี่เขา
อ๋อ
อย่างนี้แหละ
หวง ยอมไม่ได้ใช่ไหมพี่ดูพี่เขาหวงดูสิกันกันสุดตัวเลย ไม่ได้หวงไม่ได้หวงหรืออะไรหวงไว้เอาเอง
อ๋อนี่คือจุดประสงค์เนี่ยฮะเป็นจุดประสงค์หลัก
ตาคือแต่ละคนนี่แบบน้องกบมานี่ห่วงไว้เอาเองใครหนุ่มๆมาไม่มีทางไม่มีทางเลย
พี่แต่ผมไม่เชื่อพี่
ทำไมอ่ะ
โอ้พี่หล่อๆกันอย่างเงี้ยนะ ไม่มีแฟนเป็นไปไม่ได้
ใช่ใช่ป่ะ
สมัยนี้มันสมัยใหม่แล้วนะ
เขาเปิดแล้วไหมเขาเปิดแล้วไหม
ก็เปิดกันไปเถอะ
พี่มีผัวแล้วพี่ยังไม่บอกเลย
ก็เหมือนกับน้องเนี่ยน้องอเล็กนะน้องอเล็กเขามีแฟนแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขามีแฟนแล้วเพราะฉะนั้นนะวันนี้เราไปพบกับแฟนของน้องอเล็กกันดีกว่า
เอาละสิน้องอเล็กซ์โดนเข้าไปเต็มๆเปิดตัวแฟนกันกลางรายการแต่คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วสาวน้อยคนนี้เป็นน้องสาวสุดรักสุดหวงของบีม D2B ทีนี้เลยครับมาดูกันว่าพี่ชายอย่างในบีมจะทำหน้ายังไง
เราเป็นรายการแรกและก็รายการเดียวที่ทำได้นะครับที่เอาแฟนของอเล็กซ์มาที่รายการของเรานะครับ ครับ นั่งอะไรได้ครับ
นี่น้องพี่บีมไม่เหรอเนี่ย
อเล็กมีแฟนสวยแล้วก็ไม่บอก
ไอ้ผมก็ไม่อยากจะพามาพี่
เล็กอเล็ก
เอามายังไงอะ
พี่บีมแฟนเขา
บีมไม่ไปจับแฟนอเล็กเขางั้นอ่ะ
เขาพี่ตัดใจเถอะ
ไปจับแฟนเขา น้องเถิบไปไหนก็ได้ค่ะใกล้ๆอเล็กดีกว่า
ได้
ถามหน่อยครับ
เขินอ่ะ
ถามหน่อยครับถามหน่อยครับ แฟนของน้องอเล็กชื่ออะไรครับ
บัวค่ะ
น้องบัว
น่ารักมากเลยเป็นแฟนอเล็กนานหรือยังคะ
เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
เอางี้ดีกว่า น้องบัวชอบอเล็กซ์เขาตรงไหนครับ
ผมทองทองนี่
เอาเลยเว้ยเอาแล้ว
ทำผมทองก่อน
เอาแล้ว
ที่เราทำเหม็นพูดเลย
กลับบ้านไปมีเฮแน่
เดี๋ยว ไอ้ที่เฮเนี่ยคนของเราเฮหรือคนของเขาเฮ
ๆมีหัวล้างข้างแตกอะพี่
ฉันว่าแฟนตัวจริงอเล็กจะเฮกว่าหรือเปล่า
ได้ข่าวมาว่าสรรพคุณครบสูตรเหมือนบุปการีเลย ได้ข่าวไม่กลัวใช่
เริ่มตั้งแต่วัยและใบหน้า เดี๋ยวเฉล
ยก่อน
เฉลยก่อนนะคะที่นั่งอยู่ข้างๆอเล็กนั้นไม่ใช่แฟนน้องอเล็กแต่ประการใดนะคะอเล็กนะคะมันไม่มีน้ำหน้าที่จะมีแฟนน่ารักขนาดนี้ น่ารักขนาดนี้อันนี้คือน้องบัวน้องบัวเป็นใครบอกมา
น้องสาวพี่บี
น้องสาวพี่บี
เป็นไรครับ ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนกันจริงๆก็อุตส่าห์แบบว่าห้ามใจเอาไว้
แล้วเป็นไงตอนนี้เป็นไง
รู้ว่าเป็นน้องสาวมาเป็นแฟนกับพี่จะน้องวัวดีกว่า มาเป็นแฟนกับพี่เถอะ พี่จะยอมทำทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนพี่เขาหวง
ฮะ
ตอนแรกบอกคิวบอก
จะเป็นแฟนอเล็กจริงๆจะหักหลังไม่ใช่เหรอ
แล้วแบบว่ารายการนี้หักหลังไม่ใช่แบบว่าเซอร์ไพรส์
รายการนี้มีอะไรที่พูดเป็นความจริงบ้างน้องบี
โอเคพี่โอเค โอเค
ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวมาเล่าก่อนเราทราบมาว่าห่วงน้องสาวมากๆห่วงจริงหรือเปล่าคะ